ปืนขนาดเล็กเหมาะสำหรับยิงระยะประชิด เสียงปืนดังขึ้นเพียงครั้งเดียว ในห้องที่เงียบสงัด ร่างของเรเน่ล้มลง โดยไม่ทันได้ร้องขอความช่วยเหลือ ต่อหน้าศพ เขาไม่ได้แสดงอาการตกใจหรือสำนึกผิดใด ๆ ในทางตรงกันข้าม เขานิ่ง เงียบ เหมือนผู้ที่ได้รับสิ่งที่รอคอย ในภายหลังเขาพูดว่าในที่สุดฉันก็ได้เธอแล้ว หลังจากนั้นซากาวะอยู่กับร่างของเรเน่ตลอดสองวันเต็ม เขาเปิดเพลงคลาสสิก เขียนบันทึกและถ่ายภาพไว้ ราวกับบันทึกศิลปะ ในคำให้การเขายอมรับว่าได้บริโภคเนื้อบางส่วนของเธอ ไม่ใช่เพราะความหิว แต่เพราะอยากให้เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเอง คำพูดนั้นทำให้โลกทั้งใบช็อก ไม่ใช่เพียงเพราะความโหดเหี้ยมของการกระทำแต่เพราะความสงบของผู้พูดที่เหมือนไม่รู้ว่าสิ่งนั้นผิด สองวันต่อมาเขายัดร่างลงในกระเป๋าเดินทางสองใบ ตั้งใจจะนำไปทิ้งในสวนบอเดอบูลอน แต่ขณะลากกระเป๋าออกจากอพาร์ตเมนต์ ชาวบ้านสังเกตเห็นเลือดซึมออกมาจากข้างใน ตำรวจถูกเรียกมายังที่เกิดเหตุ และสิ่งที่พวกเขาพบ คือภาพที่ไม่มีใครอยากเห็นในชีวิต ซากาวะถูกจับในที่เกิดเหตุ เขาสารภาพอย่างเยือกเย็น พูดกับเจ้าหน้าที่ว่า ใช่ครับ ผมทำเอง